สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆพอกันอีกตามเคยนะจ้ามื้อนี้มาแต่เช้าๆเนี่ยเนาะจ้ะ เช้าของเจี๊ยบก็ประมาณเก้าโมงแล้วพี่น้อง กำลังสิพาน้องหมา ไปย่างเนาะจ้ะ ไปย่างเสร็จแล้วเจี๊ยบก็สิไปยิม แต่ว่าไอ้ ที่สิไปยิมนี่คือแฟนสิไปส่งแล้วจ้ะบ่ได้ย่างไป ตอนขาไปนะพี่น้องเพราะว่าแฟนเพิ่นสิไปซื้อกับข้าว เพิ่นสิไปซื้อกับข้าวห้างแถวยิม เจี๊ยบก็เลยว่างั้นเดี๋ยวฉันจะเอาหมาไปย่างก่อนมื้อนี้ต้องเอาลูกไปฝากแม่ย่าแล้วจ้ะ เอาไปฝากแม่ย่าประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงพี่น้องเพราะว่าเจี๊ยบสิไป สิไปงานวันเกิด งานวันเปิดเอ่อ ตอนนี้ย่างมาข้างนอกแล้วตอนนี้ย่างมาข้างนอกแล้วพี่น้องเจี๊ยบสิไปงานวันเกิดไอ้ รุ่นพี่นะจ๊ะ รุ่นพี่เอ่อ พี่ของพี่ของพี่บุ๋มน่ะเป็นหมู่เขานะจ๊ะ แต่ก็บ่ได้สนิทกับเจี๊ยบปานนั้นแต่เพิ่นก็ เอ่อ ชวนเจี๊ยบแล้วเนาะจ้ะชวนเจี๊ยบเจี๊ยบก็เลยที่ ถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปวิดีโออันเก่าที่ว่าเจี๊ยบกับพี่บุ๋มไปห้าง ไปห้างไปหาซื้อของขวัญนั่นแหละจ้ะ ไปหาซื้อเพิ่น หมู่เจ้าก็สิไปงานกับประมาณ สี่โมง สี่โมงแลง ออกจากบ้านเนาะจ้ะแต่เจี๊ยบอาจจะออกจากบ้านก่อนอันนั้นเพราะต้องเอาลูกไปส่งแม่ย่าก็ บ้านเราก็ไกลจากเจี๊ยบก็ประมาณกับเพิ่งชั่วโมงแล้วจ้ะเจี๊ยบต้องออกไปก่อนเวลา แล้วก็ ไปเจอพี่แอนอยู่งานเลยพี่น้อง เราเจี๊ยบใส่เบิ่งบรรยากาศเนาะตอนเช้าๆนี่พี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆนะจ๊ะพาน้องหมามาย่างสิ วันนี้ก็บ่มีแดดคือเก่านะจ๊ะ ไม่มีแดดเหมือนเดิม ออก ครึมๆ เมฆหลายเนาะจ้ะคือฝนสิตก ฝนจะตกเลย ไอ้ที่ เจี๊ยบพาน้องหมามาย่างไปหยังพี่น้อง เจี๊ยบอยากย่างออกกำลังกายเนาะจ้ะแบบสิไปยิมนำแล้วก็สิไปออกกำลังกายนำก็คือ เฮามีโอกาสออกกำลังกายเจี๊ยบก็สิออกเนาะจ้ะ ว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเจี๊ยบบ่ได้ไปยิมเลย น่าสิเจ็ดอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ เพอแฟนไปเฮ็ดงานแล้วก็แฟนมีประชุมเนาะจ้ะแต่มันมีมื้อหนึ่งที่แฟนบ่ได้ไป บ่ได้ไปออฟฟิศที่ว่าเจี๊ยบอยู่บ้านกับเพิ่นนั่นก็ ก็บ่ได้ไปเนาะจ้ะเพิ่นก็ยังแบบจั่งใดล่ะก็ยังมีประชุมคือกันแต่ว่าประชุมนั้นมันคือในคอมมันมันสามารถประชุมแบบในบ้านได้พี่น้อง เพิ่นมีประชุมตอน บ่ายๆบ่ถ้าเจี๊ยบจำบ่ผิดหรือตอนใดนี่ล่ะ เอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะจ้ะ บางเทื่อเพิ่นบอกว่าอยู่บ้านสิก็สักพักว่าฉันต้องไปไอ้ ฉันต้องไปออฟฟิศจั่งซี้บางเทื่อเพิ่นก็สิเป็นจั่งซั้นเนาะจ้ะ ไปแม็กซ์ บรรยากาศพี่น้องอึมครึม อึมครึม แต่ว่าหนาวบ่บ่หนาวนะจ๊ะไม่หนาวเลย มื้อนี้เจี๊ยบก็สิพา แม็ก เปลี่ยนทางย่างนะพี่น้อง พากัน เปลี่ยนทางเดินนิดหน่อย สิได้บ่เบื่อนะจ๊ะ เสาร์อาทิตย์สิเงียบเลยพี่น้อง เสาร์อาทิตย์จะเงียบนิดนึง คนเฒ่าคนแก่เขาก็สิแบบ พากันออกมาย่างเนาะจ้ะส่วนมากเสาร์อาทิตย์ ออกมาย่างออกกำลังกาย ช่วงเช้าๆเนาะจ้ะ น่ารักเด้พี่น้องเวลาเขาย่างนำกันจั่งซี้ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยเนาะจ้ะ เมื่อวานเจ็บอยู่บ้านเจ็บก็ กลางคืนมาก็กระโดดเชือกพี่น้อง กระโดดเชือก แฟนเจี๊ยบนางซื้อ เชือกที่ไว้สำหรับกระโดดโดนแล้วบ่ได้กระโดดเนาะจ้ะเจี๊ยบเลยเอามากระโดด กระโดดอยู่ผู้เดียว ตึบๆอยู่ ไปไหม ข้าม ข้ามทางม้าลาย เราจะเดินอ้อมกัน อ้อมไปทางไอ้ สนามหมานะจ๊ะ สนามสุนัข ทางนี้ก็ต้นไม้เริ่ม เริ่มร่วงหมดแล้วพี่น้องเริ่ม แบบ โหลงเหลงแล้ว พอดีแหละเจี๊ยบกลับมาจากไทยก็ หิมะตกแล้ว <laughs> หนาว มาสิ มาเร็ว แม่จะไปออกกำลังกาย จะแบบว่า อยากถ่ายบรรยากาศสิล่ะพี่น้อง บรรยากาศให้พี่น้องได้รับชม ว่าแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนะจ๊ะ เปลี่ยนแปลง สภาพอากาศ เป็นงานอดิเรกเนาะจ้ะ อืม แถบนี้ ใบไม้ร่วงหมดแล้วพี่น้องนี่ ต้นนี้ แต่ก่อนสิเป็นสีเขียวเนาะจ้ะ เป็นรั้ว ร่วงสำหรับต้อนรับฤดูหนาวเนาะจ้ะ โอ้โห อืม เขาก็พากันเอาหมา เอาหมาไปเล่นเนาะจ้ะ แต่ว่าเจี๊ยบบ่ได้เอาแม็กไปเล่นดอก เพราะว่าบ่มีไม้เนาะจ้ะ ถ้าซุเทื่อไม้อยู่แฟนเขาสิมัก มักพาน้องหมามาเล่น มาเล่นเล่นอยู่สนามหมามันกว้างเนาะพี่น้อง มันกว้างแล้วเขาก็เวลาเขามาเล่นสิเขาสิมีหมู่ หมู่แบบบางคนเขาก็เอาหมามาเล่นคือกัน เอามาแล่นเล่นนำกัน อืม เพราะว่าสนามหมาเขาก็สิแยกว่า สัตว์ตัวใหญ่อยู่อีกข้างหนึ่ง ตัวน้อยก็อยู่อีกข้างหนึ่งเนาะจ้ะ กรงไผกรงมัน มาสิ มาเร็ว แม็กซ์ แต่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 เพิ่น แต่ถ้าผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศที่คิดสิเลี้ยงหมาก็ ถ้าเจี๊ยบแนะนำก็ตัวน้อยพี่น้อง หนึ่งค่าใช้จ่ายก็บ่หลายนะ อาหงอาหารเขาก็บ่ได้สิ้นเปลืองเนาะจ้ะ ไปบ่ได้ก็สะดวกสบาย แต่ตัวใหญ่ก็ดีอย่างหนึ่งคือ คนที่มักแบบไปเดินแบบจั่งใดล่ะ ตัวใหญ่เขามักแบบกำลังเนาะพี่น้อง ก็พาเขาไปย่างออกกำลังกายสิ คือเหมือนไม้นี่ไม้แบบเป็นตาเลี้ยงเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาเป็นหมาที่รักครอบครัวมาก นั่นเด้ หมาพันธุ์เดียวกันกับแม็กเลยตัวน้อยน้อย อยู่ในกรงดำๆพู้น <laughs> แนมแม็กคือกัน ตัวเล็กมาก พันธุ์เดียวกันเลยอะ แม็กก็แนมเขาเนาะจ้ะ อืม เวลานี่แหละพี่น้อง ช่วงที่เขาแบบพาน้องหมาพาออกมาย่างจ้ะ เวลาเก้าโมงสิบโมงของฟิน ช่วง ช่วงที่เขากำลังพากันตื่นนอน ตื่นนอนแล้วก็พาน้องหมามาย่าง แม็กไป แม็กเพิ่นบ่ยอมไปเลยพี่น้อง เพิ่นเห็นน้องหมาตัวน้อยเลย ขออภัยหลายพี่น้อง จะปิดกล้องแล้วจ้ะ เพราะเพิ่นมีน้องหมาเพิ่นอยู่ เพิ่นบ่ไปไสเลย เพิ่นนั่งซื่อๆเลย <laughs> เจ้าของเขาก็พยายามแบบ มาสิ มาเร็ว เจ้าของเขาก็พยายามแบบดึงนะจ้ะ ดึงให้น้องหมาย่าง แต่เพิ่นบ่ย่าง เพิ่นเห็นหมาตัวอื่น เจี๊ยบเคยเจอแล้วพี่น้อง หมาแบบนี้แหละ แต่ก่อนน่ะ เจี๊ยบมาอยู่ใหม่ๆเนาะ บัดนี้เอา เอาแม็กมาเลี้ยง เมื่อกี้ข้าแต่หยุด เมื่อกี้เจี๊ยบข้าแต่หยุดบอกกับเอ่อน้องหมา น้องหมาพูนเข้าไปเลย พูน หยุดบอกกับเพิ่นเนาะจ้ะ เพราะหมาเพิ่นก็ตัวน้อยกัน เพิ่นถามว่าไอ้ น้องหมากี่ปีแล้วเจี๊ยบว่า สี่ปีแล้ว แม็กน่าจะสี่ปี ใหม่ก็สามปีเนาะจ้ะสามปีกว่า ใหม่มาหลังแม็ก ป้ายรถเมล์พี่น้อง บ่บ่ห่างไกลจากป้ายของเจี๊ยบขึ้นมานั่นเลย หน้าบ้านเนาะจ้ะ หน้าซอย พุ่นทางไปพุ่นก็ไปยิมเนาะจ้ะ แม็กซ์มาทางนี้แล้วลูก มามา อืม เริ่มโลนหมดแล้วนี่ ฝนไหม้เทื่อนึงจ้ะว่า ฝนลมไหม้เทื่อนึงสองเทื่อเจ้าก็ว่าหมดแล้ว มึงนะ ต้นใหญ่ๆทางนี้หายหมด แม็ก คำ ข้าแต่ดมหมดแล้ว มาเร็วมาเร็ว แม่จะไปออกกำลังกายเร็ว ได้ยินไหมล่ะ